ธรรมสวัสดีค่ะ หลังจากที่เสถียรธรรมสถานเติบโตมาอย่างมีธรรมที่มั่นคงอยู่ในใจ เราก็ถอดองค์ความรู้ที่เรามีอยู่ทั้งหมดในทุกช่วงวัยของชีวิตที่เห็นว่าธรรมะศักดิ์สิทธิ์ได้จริง ออกมาเป็นนวัตกรรมการสร้างมนุษยชาติค่ะ ในหลักสูตรปาฏิหาริย์แห่งการเยียวยาทำให้เรารับรู้ว่ามนุษย์ทุกคนมีพลังในการที่จะเยียวยา และสามารถรับใช้บุคคลที่กำลังทุกข์ข้างหน้าได้อย่างใจที่เป็นอิสระค่ะ ปาฏิหาริย์แห่งการเยียวยาจึงเป็นอีกหนึ่งในความสำเร็จที่เราเห็นว่ามนุษย์ทุกคนมีหัวใจของผู้รับใช้ค่ะ เวลามองหนึ่งคนทุกข์อย่างคนที่เป็นเพื่อนร่วมทุกข์มีค่าจริงๆนะคะ ความศักดิ์สิทธิ์ของการเยียวยาที่สามารถเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของผู้ป่วย และทำให้บุคคลที่เข้าไปรับใช้มีชีวิตอย่างแข็งแรงขึ้น จึงเป็นการเรียนรู้ที่พิเศษจริงๆค่ะ มาช่วยกันนำธรรมะกลับไปเยียวยาจิตใจของเรา และให้เห็นว่าไม่มีใครที่เราจะปฏิเสธการช่วยเหลืออีกแล้ว เพราะเราเห็นศักยภาพในการต่อยอดของเรา ที่จะออกไปเป็นผู้รับใช้ ขอให้คุณรับใช้พระธรรม ปฏิบัติธรรม และธรรมก็จะคุ้มครองเรา ให้ชีวิตของเราศักดิ์สิทธิ์ เพราะจิตที่เป็นอิสระเช่นนี้นะคะ นี่คือปาฏิหาริย์แห่งการเยียวยาค่ะ ธรรมสวัสดีนะคะ
ฉันมีความสุขเล็กๆในใจฉัน